สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นเนาะก็เคขอทำแบบฉบับสั้นไปก่อนนะคะ ในช่วงที่ยังเป็นโควิดอยู่เนาะเพราะว่าเสียงคือแบบไม่ได้นะคะ แต่เคยังอยากทำคลิปอยู่ไงก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปดูตามไพ่แล้วกันเนาะข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมี เรื่องของอะไรบ้างนะคะ หรือว่า ช่วงเวลาไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองดู มีการให้เลือกเนี่ย4ใบนะคะตามที่เห็นเลยเนาะกองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเคนะคะ คือกองนี้กองที่2คือใบนี้กองที่3กองที่4เลือกได้เลยค่ะดูซิว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เริ่มเลยนะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่1หรือการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ธาตุดินนะคะ ก็คือพฤษภกันมังกรเนาะหรือว่าเป็นมีนกรกฎก็ได้นะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ถามว่าข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กับคุณเนี่ยเป็นเรื่องของอะไรนะคะ ตามไพ่นะคะเค้กรู้สึกว่าใครที่ ตกงานนะคะกำลังจะได้งานนะคะ ใครที่รอ offer หรือว่า คือรอ offer คือรอแบบรอการแบบติดต่อมาเพื่อให้ไปสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยก็จะได้งานนะคะ ใครที่รอแฟนเก่าคนเก่าๆกลับมาง้อ เขาจะกลับมาง้อนะ ภายในประมาณ1 วัน 3 วัน 4 วัน หรือว่าไม่เกิน1 เดือนนะคะ หรือว่าประมาณ4 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น่าจะถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ แล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเงินอยู่อ่ะ เดี๋ยวปัญหาเรื่องเงินจะหมดไปนะคะ เพราะนี่แหละ ถ้ามองว่าไม่ใช่เรื่องงานนะ เป็นโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆเข้ามาก็ได้ มันจะช่วยทำให้คุณแบบ จบปัญหาเรื่องเงินไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเหมือนช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคุณติดขัดเรื่องเงินอยู่ก็จะมีเหมือนมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย เค้กไม่ได้มองว่ามันเป็นโชคลาภ แต่ว่าน่าจะเป็นคนยื่นมือมาช่วยมากกว่านะคะ หรือโอกาสทางด้านการงาน หรือมีคน เก่าๆกลับมาง้อนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ เป็นข่าวดีของคุณ ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ หรือว่ากองที่2เนาะ ตัวคุณนะคะอาจจะอยู่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ สิงห์ ตุล กัน มังกรนะคะ กรกฎ พิจิก โอเค โอเค ข่าวดีนะคะ ของคุณนะคะ เค้กรู้สึกว่าอันเนี้ย น่าจะชัดเจนในเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน นะคะ เค้กรู้สึกว่า คนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเอ็นดูคุณนะคะ คนที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลเนี่ย เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยนะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรอโอกาสในเรื่องของการงานเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะ ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าการถูกผู้ใหญ่ดึงไปทำงานนะคะ คนรู้จักดึงไปทำงานรุ่นพี่หรือว่าหัวหน้าเก่าๆอะไรเงี้ย ดึงกลับไปทำงาน ช่วยให้คุณได้มีงานทำ แล้วคุณก็จะแก้ปัญหาเรื่องเงินได้นะคะ และถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ย มีโอกาสสูงมากๆที่ เขาจะเลือกคุณน่ะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบเป็นตัวเลือกอะค่ะ คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา หรือ third party อยู่กัน3คนน่ะ มีโอกาสที่ตัวเขาจะเลือกคุณสูงมากๆนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกผูกพันกับคุณแล้วอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขอะค่ะ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะ ช่วงเวลาเค้กขอให้อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน2เดือนนะคะ ไม่เกิน1สัปดาห์นะคะ 2เดือน 6สัปดาห์ประมาณนี้ นะคะ เราอ่านกันแบบสั้นๆเนาะ โอเค อันนี้เป็นข่าวดีของคุณนะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือก การ์ดใบนี้นะคะ หรือว่ากองที่3ตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ ธาตุลมอะค่ะ เมถุนตุลกุมเนาะ หรือว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นธนูนะคะ หรือว่าสิงห์ นะคะ ข่าวดีของตัวคุณเนี่ย เค้กรู้สึกว่า ถ้าคุณ ตัดสินใจอะไรไม่ได้ ไม่เกิน1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์เนี่ย คุณจะตัดสินใจได้ นะคะ แล้วก็ถ้ารอการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งอยู่ หรือการติดต่อที่เป็นการติดต่อแบบผ่าน มีตัวหนังสืออะค่ะ อีเมล ข้อความ text อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้รับการติดต่อไม่เกิน 1ชั่วโมง 1วัน 1สัปดาห์ หรือใช้คำว่าภายในเดือนนี้ก็ได้อย่างช้า แต่คิดว่าเดือนนึงนานไปนะคะ energy ธาตุไฟเนี่ยมันเร็วเร็วกว่านั้น นะคะ แล้วก็ เค้กรู้สึกว่า มันจะเป็นข่าวดีนะ และการติดต่อมานี้หรือการทักมาติดต่อมาเนี่ย ไอ้ข้อความเนี้ยที่คุณจะได้รับอะ มันเป็นอะไรที่คุณรอ แล้วก็ เห็นแล้วยิ้มได้อะ มีแรงใจเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ย มีความสุขอะค่ะ ได้หัวเราะได้ยิ้มใจเต้นแรง ประมาณนี้นะคะ เค้กไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีในเรื่องอะไร แต่เป็นการติดต่อ แล้วการได้รับการติดต่อเนี้ยจะทำให้คุณแบบหายเครียด คลายเครียดไปเลย แบบตัดกังวลไปเลยอะค่ะ ก็คือมีความสุขไปเลย เปลี่ยนจาก energy ที่หม่นหมองอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นดีใจมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แฮปปี้มาก โอเค เท่านี้แหละ <laughs> มากองสุดท้ายนะคะ คนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ ตัวคุณอาจจะเป็นคน ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าตัวนี้น่าจะเป็น คว่ำเหรอ มังกรป้ามังกรหรือพฤษภนะคะ โอเค ข่าวดีสำหรับคุณนะคะ เค้กรู้สึกว่า น่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ move forward ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ เปลี่ยนงาน เพื่อให้ได้เงินเดือนเยอะขึ้นนะคะ ตัดสินใจเลิกกับคนที่คุณหมดรักแล้ว ตัดสินใจ move on กับคนที่เขาไม่ให้ commitment หรือว่าไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าตัดสินใจไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณมีอนาคตร่วมด้วยนะคะ เครู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีในที่นี้คือคุณสามารถตัดสินใจได้อะ ถ้าคุณเป็นคนที่มี energy ธาตุลมในตัวเองเยอะๆเนี่ย แบบมันเป็น heavy heavy ที่เป็นแบบ air sign นะคะ หมายถึงว่ามีธาตุลมในชาร์ตเกิดของตัวเองเนี่ย แล้วมันอยู่ในจุดที่ดาวมันแบบทำให้มันคุณอาจจะตัดสินใจช้าอะไรประมาณนี้หรือตัดสินใจไม่ค่อยได้ในหลายๆเรื่องที่มันสำคัญนะ ข่าวดีคือคุณจะตัดสินใจได้ และมันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเด็ดขาด แล้วก็ดีต่อตัวคุณมากๆด้วย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเปลี่ยนงาน เพื่อให้ได้เงินเยอะขึ้น เปลี่ยนงานเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือว่า move on จากคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย หรือว่าเขาไม่ได้รักคุณเท่าที่คุณรักเขาอะไรประมาณนั้น มันเป็นการตัดสินใจที่ดีและถูกต้อง แล้วคุณจะตัดสินใจได้ด้วยอะไรเงี้ย ได้ด้วยตัวเองนะคะ เค้กรู้สึกว่าคุณจะทำได้ภายในช่วงเวลาประมาณไม่เกิน 1 สัปดาห์ เต็มที่ให้ 1 เดือน 2 วัน 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 1 เดือนประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ การที่ได้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองอะค่ะ ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ โอเค เท่านี้แหละที่เป็นข่าวดี <laughs> ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ